สวัสดีครับ มื้อนี้นาคาฟาร์มนะครับ สกลนคร จะพามาเบิ่งตู้ฟักไข่นะครับ เนี่ย เฮาเพิ่งประกอบเสร็จเมื่อกี้นี้นะครับ ตู้ฟักไข่รุ่น 30 ฟองฝาหน้านะครับ นี่ครับ 30 ฟองฝาหน้านะครับ ก็จะมีฝาหน้าแผ่นอะคริลิกใสนะครับ ติดตั้งอยู่ด้านหน้านะครับให้นะครับ ลูกค้าได้ไปก็ลอกสติกเกอร์ตัวนี้ออกนะครับ เมื่อจะเห็นใสๆนะครับ สามารถเห็นข้างในนะครับ เวลาเฮาฟักไข่ ไข่กำลังฟักจั่งซี้ เฮาสามารถที่จะเห็นแล้วก็ซ่อยลูกไก่ได้นะครับ เผื่อมีปัญหาหยังนะครับ สามารถมองเห็น ส่วนนี้ก็จะเป็นตะกร้าใส่ไข่นะครับ เฮาแบ่งกั้นนะครับ เป็นสองช่องให้นะครับ เพื่อว่าลูกค้าอยากฝั่งนี้เอาไว้ใส่ไข่ชุดแรก ฝั่งนี้เอาไว้ไข่ชุดที่สองนะครับ แบ่งกันได้นะครับ นี่ฮะ เฮาก็เฮ็ดฉากกั้นให้เรียบร้อยนะครับ หลอดไฟมีให้เรียบร้อยนะครับ พัดลมนะครับ นี่พัดลมนะครับ ดูดอากาศ สายไฟต่างๆ เฮาต่อพร้อมใช้งานเด้อครับเด้อ ลูกค้าได้ไปก็ใช้งานได้เลยนะครับ บ่ต้องเฮ็ดหยัง บ่ต้องเซ็ตค่าหยังแล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับ นี่ฮะ รุ่น 30 ฟอง ฝาหน้าแผ่นอะคริลิกใสนะครับ โอน 790 นะครับ เก็บเงินปลายทางกับ 890 เท่านั้นนะครับ ราคานี้นะครับ เบาๆนะครับ หลักร้อยนะครับ สามารถที่จะมีติดคอกไว้ใช้นะครับ ยามฉุกเฉินได้นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาเด้อครับเด้อ